ข้าพเจ้านางอำไพพันธ์แสนบุรณพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้ดำเนินการบริหารโรงเรียนบ้านหาดเค็ดดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง จัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการวางแผนวิพัฒนาวิชาการอย่างมีระบบ ปรับปรุงผลลัพธ์ของผู้เรียนทุกคน ริเริ่มกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สนับสนุนการใช้ ไอ ซี ที และ อี-Learning ตลอดจนพัฒนาโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ สอง มีหลักสูตรสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำหลักสูตรมาใช้ นิเทศ ติดตาม ประเมินผล และปรับปรุง สาม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อ และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน โดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนและอำนวยความสะดวก สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า นำระบบงานประกันคุณภาพภายในมาใช้อย่างต่อเนื่อง นิเทศ ติดตาม ปรับปรุง พัฒนาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจนยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการศึกษา หนึ่ง มีการจัดบริหารจัดการศึกษาทั้ง สี่ งาน อย่างมีระบบ ถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ สอง พัฒนาและส่งเสริมงานกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดค่ายวิชาการ เดินทางไกล เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายใน และกิจกรรมนันทนาการต่างๆ การเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรม การศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเข้าสอบการวัดผลระดับชาติ เช่น อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต เพื่อนำผลมาปรับปรุง พัฒนางานวิชาการต่อไป สี่ พัฒนาและส่งเสริมการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และช่วยเหลือผู้เรียนทุกๆด้าน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง นำรูปแบบ Hard Case สอง สาม สี่ โมเดล มาใช้การบริหารจัดการกระบวนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูให้มีคุณภาพสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสอดคล้องกับผู้เรียนตามมาตรฐานสมรรถนะ หก ประการ สอง นำรูปแบบส่งเสริมการเรียนการสอนที่เน้นความสามารถการวิเคราะห์ด้วยกระบวนการ Smart Model บูรณาการบนกิจกรรมการเรียนรู้หุ่นยนต์และสมองกลฝังตัว สาม นำรูปแบบ Blended Learning กับการเรียนรู้คู่ขนานมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การอ่านออกเขียนได้ทุกคนทุกระดับชั้น จนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลยอดเยี่ยม Best Practice โรงเรียนที่มีการพัฒนาการอ่าน การเขียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง สี่ โรงเรียนมีแผนจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นเครื่องมือเพื่อนำมาใช้การจัดการศึกษา การบริหารงานชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และการบริการในสถานศึกษา หนึ่ง การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพท ระหว่างโรงเรียนน่านปัญญานุกูล สอง การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพในโรงเรียนระหว่างวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน สาม ความร่วมมือการพัฒนาอบรมครูผู้สอนวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ตลอดการฝึกอบรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ สี่ การศึกษาแหล่งเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติทักษะงานอาชีพและฐานเศรษฐกิจพอเพียงกับโรงเรียนน่านปัญญานุกูลและด้านการเกษตรพอเพียงกับศูนย์การเรียนรู้บ้านแสงเทียน ห้า การร่วมพัฒนาสื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรมกับมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี หก การสร้างรั้วโรงเรียนยาว ห้าสิบสาม เมตรจากงบบริจาค เจ็ด การเปลี่ยนหลังคาอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติจากงบประมาณสพฐ แปด หอการค้าน่านสนับสนุนงบประมาณการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องดนตรีสากล เก้า เงินบริจาคสนับสนุนการจ้างครูผู้สอนนักเรียนจำนวน สาม คน ครูอนุบาล ครูสอนพละศึกษา และครูสอนภาษาไทย สิบ สนับสนุนเงินอาหารกลางวันจากมูลนิธิพญาภิรมย์ภักดี สิบเอ็ด รับเงินสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองจังในการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท สิบสอง ได้รับเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเมืองจังจำนวน สอง โครงการ รวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สิบสาม ได้รับเงินทุนการศึกษาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจำนวน สิบสี่ ทุน และอื่นๆอีกมากมาย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การเข้ารับอบรม สัมมนา และศึกษาเรียนรู้ทางด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรม สัมมนา และศึกษาเรียนรู้งานด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง ทั้งศึกษาด้วยตนเองและเครือข่าย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร จนนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาขยายผลและนำมาใช้ในการบริหารงาน จนประสบความสำเร็จในการบริหารงานเป็นที่ประจักษ์และชุมชนพึงพอใจ